สบายดี LT Vision เงินกีบอ่อนค่ากระทบเศรษฐกิจลาวต่อเนื่อง รายงานฉบับปรับปรุงจากเว็บไซต์ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี Bank เผยว่าสกุลเงินกีบอ่อนค่าลงร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสี่ เมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และร้อยละ สามสิบสองจุดเก้า เมื่อเทียบกับสกุลเงินบาทของไทยในตลาดทางการ ระหว่างเดือนมกราคมถึงสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้สกุลเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเชื่อมโยงกับความไม่สอดคล้องระหว่างอุปสงค์และอุปทานของสกุลเงินต่างประเทศ ซึ่งสร้างแรงกดดันต่อบรรดาผู้นำเข้าและผลักดันอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น การอ่อนค่าของสกุลเงินกีบกำลังส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจลาว เนื่องจากทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น และเพิ่มภาระแก่กลุ่มคนยากคนจน โดยลาวรายงานอัตราเงินเฟ้อช่วงเดือนสิงหาคมแตะร้อยละ สามสิบ เมื่อเทียบกับปีต่อปี ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี และเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบห้าจุดห้า ในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงปรับขึ้น สิบสาม เท่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน ส่งผลให้ราคาน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าสิบจุดสาม และราคาน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบสองจุดสาม รัฐบาลลาวจึงตัดสินใจดำเนินการมาตรการรับมือเมื่อเดือนมิถุนายน โดยเพิ่มการจัดหาสกุลเงินต่างประเทศแก่ผู้นำเข้าเชื้อเพลิง และออกตราสาร Credit เพื่อเสริมการจัดหาเชื้อเพลิง ด้านธนาคารกลางลาว ออกพันธบัตรออมทรัพย์มูลค่า ห้า ล้านล้านกีบ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง หมื่นล้านบาท ซึ่งเทียบกับร้อยละสามของปริมาณเงินหมุนเวียน เพื่อลดสภาพคล่องส่วนเกินในระบบเศรษฐกิจและเพิ่มอุปสงค์สำหรับเงินกีบ ทางนี้ครับ เศรษฐกิจลาวพึ่งพาการนำเข้ามากกว่าส่งออก ซึ่งผลักดันความต้องการของสกุลเงินต่างประเทศสำหรับการจัดซื้อสินค้านำเข้า เว็บไซต์ Lao Trade Portal ระบุว่าลาวขาดดุลการค้าสูงเป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนสิงหาคม เพิ่มจากตัวเลข หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนกรกฎาคม สินค้าส่งออกหลักของลาวในเดือนสิงหาคมได้แก่ผลิตภัณฑ์แร่ธาตุและกระดาษ ยาง ปุ๋ย เสื้อผ้า เครื่องดื่ม น้ำตาล และรองเท้า ส่วนสินค้านำเข้าหลักได้แก่ เชื้อเพลิง อุปกรณ์เครื่องกล และยานพาหนะ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี